โดมโดม แล้วก็
สองคนนี้รุ่นเดียวกันนะ
อ๋อโอเค เขาคนนี้เขาอยากจะร้องเพลงอาจารย์
ขอลาแล้วโดมโอโดมเอกแดนแคว้นทาง แคว้นใดไม่ไป ทางเหมือนดังแคว้นทางคำไทย เมื่อมาข้าฟัน ฝ่าฟันผู้พันฟังใจ วันลอยเพื่อโปรยพระไฟเขายังเจ็บใจ แดน
วอนน้ำตื้นอย่าลืมกินลำจำปี เคยนั่งดูดอกขาวคลี ตรงริมนาทีนั้น แดนโดมและดี ลมจำปีเทือนขวัญ เรารวมเกลียวรักมัน เคียงคู่กันเสมอ กัน
ฟังลอยคล้อยไป ตัดใจจากโลกขอลา ไม่โดมจะยังรักข้าเจ้าพระยา รักมา อยู่ใหญ่เพื่อนเมืองต่างเดินดูพาพิมาน เสนา โดมสถานลุกโตส ตม ข
ขวัญเอ่ยเพียงไหน พลาดไกลประหนึ่งเป็นครูโดมยังรอที่รักอยู่ รอดูน้ำใจ ก่อน จำปีเป็นใจห่วงอะไร ดึงสมอนซึมเศร้าคอยขวัญอ่อน คืนโดมก่อนเธอน้องเอ๋ย เออผมกับคุณต่อยเรียนธรรมศาสตร์ด้วยกันนะตั้งสี่สิบแปดปีก่อนนะ ปีสองพันห้าร้อยสิบ
รุ่นเดียวกันไม่แต่ไม่เคยเจอกันอยู่คนละคณะเพิ่งมาเจอ
อะไรรุ่นเดียวกันเหรอเนี่ย จริงเหรอรุ่นเดียวกันจริงเหรอ
ก็มาเจอในห้องคุยไปคุยมารุ่นเดียวกัน
แสดงว่านะอายุเธอเข้าเข้าป่ะ
สิบ
ไม่เขาแก่เขาบอกเขาเรียนช้าเราเรียนเร็ว
อ๋อเหรอ ดูหน้าแล้วมันน่าจะใช่รุ่นเดียวกันนะ
ช้าเราเด็กโคก
วันนี้ด้วยป่ะนี่ด้วยป่ะ
อยู่เตรียมมาถมสามปี
เตรียมแค่เตรียมปหนึ่ง
เรียนสามปีคนอื่นก็เรียนปีเดียว
มาร้องเพลงขวัญใจจุฬาบ้างเอาไหม